วันนี้นะคะ ลูกสาวเขาจะมาแก้มือ ที่เคยได้ที่เคยเยอะๆ แต่ว่าแม่ต้องไปนั่งตรงนู้น ที่เดิมที่แม่นั่งรอลูก แล้ววันนี้เขาก็จะเล่นให้ดูอีกครั้งหน้าว่าจะหมานหรือเปล่า
แล้วคุณนายก็จะไปนั่งอีกเหรอ
นั่งค่ะนั่งรอลูก เพราะถ้าเกิดตรงนี้นะคะเฉพาะตรงนี้ เราต้องไปนั่งรอเขาตรงข้างหน้า
ป้าพอดีว่ามันอีก40มันได้แค่60พอดีว่าอีกซองไอ้นี้มันแลกไปได้
ทำไมอ่ะ
ก็แลกพี่เขาไง
อ๋อ
แลกพี่เขา
อีกซองเหมือนกันหรอ
ฮะพี่เขาหลับเหรอตัวเนี้ยเหรอแล้วเล็งตัวไหนไว้ยังไง
อ่ะ เขียว
เขียวเขียวพิกโกโล
จำชื่อไม่ได้แต่ก็นั่นแหละค่ะ หวังว่าจะไม่โดนตัวข้างๆ
ใส่ดูอาการแล้วโดน เอาเบจิต้าก่อนไหมข้างบน
เราขอลองอันนี้ก่อน
แต่ค่อนข้างการันตีว่าโดน ไอ้นี่แน่เลย ไม่โดนนะครับแต่งัดไม่ออก โดนตำแหน่งไม่ดี
อ๋ออันนี้มาพูดก็ได้ คีบหัวเลยนะ
ใช่เล็งหัว
อย่างนี้นะคะ
ซ้ายอีกหน่อย ขึ้นได้อีก คืนขวามาหน่อยๆลองดูค่ะรู้จะควักคอได้ไหมนะคะ โอ้โหออกจากตำแหน่งไม่ดีเลยนะคะ ดูอาการแล้วหมดสิทธิ์ยกเว้นว่าแอเรียลที่อยู่ริมนู้นนะคะ
จริงๆเป็นแค่นางเงือก
เข้าด้านหลังผมได้
ไม่ได้ปลาไม่ถึง
ไม่ถึง
หรือว่าจะเอาตัวเหลือง
ก็ติดขาเบจิต้านะคะ พิกโกโลเหมือนเดิมซะ
ประมาณนี้
เล็งเบี่ยงซ้ายได้ไหมเผื่อมันลอดเข้าไป
ได้ประมาณนี้ อย่างนี้นะปะ
ขาเข้ายากมากเลยนะ แกรกได้แค่ออกมานะฮะ
มันติดอะไรก็ไม่รู้
ติดป้ายเปล่าป้ายอาจจะโดนทับอยู่ไปฮะ
นะ ไป2 เหรียญแล้วตอนเนี้ย3 เหรียญแล้วซ้ำ ตู้นี้กองกันเต็มเลย
หรือตัวนี้นี่กองเต็มเลย
ไม่ได้เออด้วยลองดูดีไหม
เอาไงเดี๋ยวลองดูเอาตัวไหนอ่ะ
ตัวแดงๆอ่ะ
แดงๆ
เอ้ยไม่เอาดีกว่าสิงโตดีกว่า
อ๋อสิงโตนู่นนะแหม
เพราะอะไรนึกว่าตัวแดง
ไอตัวแดงๆมันชื่ออะไรลืมไปแล้วมันเป็นกระต่าย
ๆเอ้ยตายแล้วเพิ่งสังเกตสาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แกรก
ว้าว
แล้วเมื่อกี้ว่าอะไรคะ
ว้าวแบบเป็นตีลังกามา
เล็งหัวเลย ลงทีนึงลงทีนึง นี่
ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยเอาออก
นึกออกแล้วมาชิโมโร่
อ๋อใช่มาชิโมโร่ กดตัวนี้แล้วกัน ประมาณนี้
โน่นนะคะ เล็งยังไงคะ
ประมาณตรงหัว
อ่ะนอนหงายละ
หัวอย่างนี้
ขวาทีนึง ลงได้อีกที แล้วขวาอีกนิดนึง
2 เหรียญสอง
โอ้จะหายแวบ
มีตัวไหนน่าเล่นอีกบ้างตู้นี้หมด
มาชิโมโร่อีก ตัวแดง
อย่างนี้นะคะ
ขวาอีกนิดนึง ลองดูค่ะแกรก
อุ้ย
โอ้โหลงไม่ดีจม
จม เดี๋ยวจะเอาสิงโตเหลือ2 เหรียญ
เหลือ2 เหรียญหรือจะเอาตู้ข้างๆซาริโอเนี่ย
เดี๋ยว
ไอตัวที่หัวมาทางนี้สีขาวนี่ใช่ซาริโอไหม
หนูว่าไม่ใช่หนูว่าเนียนๆมา
ดับโลบเนียนนี้
เฮ้ย อย่างนี้
หัวโตก็เอาหัวไปเลยค่ะ หรือซินนามอนโรตัวล่างจะดีกว่ากันนะ
ว่ามันกลมอ่ะก็ เหลือเหรียญสุดท้ายละ
เนี่ยหรือซินนามอนโรนี้
หนูว่าก็ไม่ได้เราจะเล่นดูก็ได้เพราะว่า
เนี่ยเอาตึงหยอดไปซะแล้ว
อ๋อแค่แบบว่ามัน เหลี่ยมโอเคไงแต่ว่า
หัว
วันนี้
ขึ้นอีก
ไม่แต่ว่าตรงติดตัว
ถ้าดูจะ
โอ้
ไม่ได้นะคะอ้าวเฮ้ย
ไม่ได้
ตึงเรียกพี่เขาเลยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้มือหนูล้วงไม่ถึงหรอก ไม่ถึงไม่ถึงบอกพี่เขาบอกพี่เขา
แขนไม่ถึง
ได้สองตัว
ตามสูตรนะคะ
ตกลงตามสูตรเดี๋ยวปิดแมสก่อนนะคะเพื่อสุขภาพที่ดี ตกลงลูกสาวเขาก็ได้ที่ข้างล่าง
สามตัว
ที่หมานที่สุดในบรรดาคีบนะคะได้3ตัว
อืม
มีอะไรมั่งดูสิ
ซินนามอนโล
มีแต่ของน่ารักเลยนี่ชินนามอนโหล
อือฮึ
เป็นของงานแท้ด้วย
ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่ใช่
ไม่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ป้ายเป็นซูมิโกะค่ะ
อันนี้มันซาริโอคนละเรื่อง
อ๋อเหรอโอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
สิงโต
สิงโต
มาชิโมโล
อันนี้ก็สบประมาทลูกสาวไม่ได้แล้วนะคะ ลบคำสบประมาทเรียบร้อยค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
เขาว่าจะต่อ
ทำคลิป ต่อเหรอคะ
ฮะ ก็น่าสนอยู่แต่ว่าเผื่อไปดูข้างนอกไง
อ๋อไปดูข้างนอกอ่ะส่งมอบงานส่งมอบผลงานนะคะ